สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้พามาชมที่ดินอีกหนึ่งแปลงค่ะ แปลงนี้ขนาดเนื้อที่ 110 ตารางวา ถมแล้วทั้งแปลงนะคะ ไปชมที่ดินกันค่ะ
พิกัดแปลงอยู่ที่หมู่บ้านเพชรวัฒนะถนนเลียบคลองประปาตำบลบ้านใหม่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ เข้ามาเพียง 700 เมตร จะพบแปลงที่ดินอยู่ด้านขวานะคะ เข้ามาเพียง 30 เมตร ที่ดินอยู่ด้านขวาค่ะ ไปชมที่ดินกันนะคะ ขนาดความกว้าง 15 เมตร ความลึก 28.5 เมตรนะคะ ปัจจุบันที่ดินถมแล้วทั้งแปลง ถนนผ่านหน้าแปลงกว้าง 5 เมตรค่ะ ราคาขาย 3,850,000 บาท ตารางวาละ 35,000 บาทค่ะ โฉนดปลอดภาระพร้อมโอนนะคะ ไฟฟ้าประปาผ่านหน้าแปลงแล้วนะคะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้กับเมืองทองธานี โรบินสันศรีสมาน ถนนศรีสมาน ถนนเลียบคลองประปา สถานที่ราชการต่างๆ โรงพยาบาลต่างๆ และโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเซเวียร์นะคะ ที่ดินแปลงนี้เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจนะคะ เหมาะสำหรับสร้างบ้านหรือซื้อเก็บไว้เก็งกำไรได้นะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อปอที่ดินสวยบริการรับฝากขายที่ดินได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ